คลิปนี้เป็นเรื่องราวจากผู้ใช้ TikTok รายหนึ่งครับท่านผู้ชมครับ โดยเขาได้ทำคลิปเกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้ ซึ่งเป็นการต่อสู้ระหว่างมวยไทยกับ Kyoukushin หรือเป็นคาราเต้สาย Kyoukushin นะครับ ซึ่งการต่อสู้จะมีกติกาโดยการเตะขาเพียงอย่างเดียวนะครับ ถ้าภาษามวยไทยก็คือการเตะเจาะยาง แต่ว่าเป็นการสลับกันเตะ ซึ่งเท้าหลักที่ไม่ได้เตะนั้นจะต้องอยู่ในกรอบเท่านั้น ผู้ชนะก็คือผู้ที่ทนความเจ็บปวดได้นานที่สุด และในคลิปดังกล่าวครับ ก็เป็นนักมวยไทยที่พ่ายแพ้ไป แต่ว่าดูไปดูมามันก็เหมือนกับเป็นการแสดงนะครับ โดยเฉพาะนักมวยไทยที่เป็นชาวต่างชาติ ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ลีลาการเตะของเขานี่ไม่มีการบิดเอวที่ถูกต้องนะครับ มองยังไงก็ไม่ใช่การเตะแบบนักมวยไทยที่เคยฝึกมา ซึ่งมันก็เหมือนกับเป็นการเปรียบเทียบว่าคาราเต้สาย Kyoukushin นั้นแข็งแกร่งกว่ามวยไทยอะไรทำนองนั้นนะครับ แต่ว่าหลังจากคลิปดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวต่างชาติเข้ามาแสดงความคิดเห็นมากมายนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ก็มองว่าคลิปดังกล่าวเป็นการแสดง จริงๆ แล้วมวยไทยแข็งแกร่งกว่า Kyoukushin อย่างคนแรกนี่เขาบอกว่า นี่มันของปลอมนะ มันไม่ใช่การเตะขาแบบมวยไทยจริงๆ ซึ่งจากความคิดเห็นนี้คนถัดมาครับเขาเสริมว่า นอกจากนั้นขาของนักเตะคาราเต้ก็ย่อลงจากการถูกเตะ เขาไม่ยอมโดนเตะเต็มที่เหมือนกับที่นักมวยไทยทำ ไม่แน่ใจว่ากฎมันคืออะไร แต่ดูไม่เท่าเทียมกัน ความคิดเห็นถัดมาเขาบอกว่า ชัดเจนว่านักมวยไทยที่ถูกกล่าวถึงไม่รู้วิธีที่จะเตะต่ำแบบมวยไทย ส่วนคนถัดมาครับ คนนี้เขาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า นี่มันไม่ใช่มวยจริง ไม่ใกล้เคียงเลย จากความคิดเห็นนี้คนต่อมาก็เสริมว่า นอกจากจะหยิ่งแล้วยังทำตัวเป็นเด็กน้อยเอาแต่ใจ โวยวายเมื่อไม่ได้รับของขวัญจากพ่อ ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นศูนย์ คุณค่าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ศิลปะการต่อสู้นำมา คือความอ่อนน้อมถ่อมตน คุณสามารถเอาชนะคนได้เป็นพัน ถ้าคุณไม่มีความอ่อนน้อมถ่อมตน เท่ากับว่าคุณสูญเสียตัวเองไปแล้ว คอมเมนต์นี้น่าจะสื่อไปที่นักกีฬาคาราเต้นะครับ ตอนที่เขาชนะนี่เขาแสดงท่าทีเหมือนหยิ่งอะไรทำนองนั้น อีกคนครับก็เสริมต่อไปว่าความจริงเรื่องเกี่ยวกับคาราเต้และกังฟูไม่ได้ผลกับการต่อสู้แบบตัวต่อตัว จากนั้นครับคนถัดมาเขาบอกว่าไม่มีเทคนิคใดเลย ไม่ใช่นักมวย ความคิดเห็นถัดมาครับ ผมไม่เชื่อหรอก ลองไปเอานักมวยไทยคนอื่นมาดูสิ ต่อมาครับคนนี้เขาเสริมว่า ชมการแสดง Kyoukushin สไตล์และเทคนิคที่น่าทึ่งของนักสู้ Kyoukushin เตะต่ำเป็นการเตะแบบบังคับ มวยไทยในปัจจุบันเน้นที่พลัง โดยไม่ต้องใช้เทคนิคใดๆ อีกคนบอกว่าในฐานะที่เป็นสาย Kyoukushin ฉันยืนยันได้ว่านี่ถูกต้อง จากนั้นครับคนต่อมาเขาตอบเพิ่มเติมว่า บัวขาว ซุปเปอร์บอน รถถัง ตะวันฉาย ความคิดเห็นถัดมาครับ มวยไทยแพ้ Kyoukushin ในท่าโลว์คิก ไม่ใช่เพราะคาราเต้เก่งกว่า แต่เพราะว่าพวกเขาฝึกเตะต่ำบ่อยมาก และกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการรับหมัด ในทางกลับกันมวยไทยก็มีข้อได้เปรียบในด้านอื่นๆ อย่างเช่นศอก การกอด และการต้านทาน หมายเหตุ ฉันเป็นครูฝึกสอนมวยไทย ความคิดเห็นถัดมาครับ คนนี้เขาบอกว่าฉันคิดว่ามวยไทยจะแข็งแกร่งกว่า Kyoukushin จากความคิดเห็นนี้คนถัดมาเขาบอกว่า แกร่งกว่าเมื่อนักมวยไทยเตะนักมวยคาราเต้ เขางอขาด้านในเพื่อลดแรงกระแทก แล้วเมื่อนัก Kyoukushin เตะนักมวยไทย เขางอขารับแรงกระแทก ยิ่งเตะแรงยิ่งเจ็บ นั่นแหละที่เขาแพ้ เพราะความโง่เขลานี้ ส่วนอีกคนเขาบอกว่า ความจริงมันขึ้นอยู่กับการต่อสู้ ความคิดเห็นต่อมาครับ นั่นมันนักปฏิบัติ เขาเป็นใครมาจากไหน จากนั้นครับคนต่อมาเขามาเสริมคอมเมนต์นี้ว่า ฉันก็คิดแบบนั้น ถ้าคนไทยทำแบบนี้มันคงทำได้ทั้งวัน ความคิดเห็นถัดมา ถ้าเขาเป็นนักมวยไทยจริงๆ เขาคงจะหักขานักคาราเต้ตั้งแต่ครั้งแรก จากความคิดเห็นนี้ครับ คนต่อมาเขาตอบว่า คุณรู้ไหมว่าคุณพูดถึงอะไร จากนั้นเจ้าของเมนต์ก็ตอบต่อไปว่า ความคิดเห็นมันต่างกัน ฉันมีความคิดของฉัน คุณก็มีความคิดของคุณ และฉันเคารพความคิดเห็นของคุณ แต่ฉันไม่เคยพูดว่าบัวขาวเป็นราชา หรือดีที่สุด หรืออะไรทำนองนั้น ฉันแค่ใช้เขาเป็นข้อมูลอ้างอิง คุณรู้ไหมว่ามันคืออะไร ไม่ว่าจะอย่างไรก็ตาม ฉันไม่เห็นว่าพวกเขาใช้นักมวยไทยในการต่อสู้เลย นั่นเป็นคำวิจารณ์ของฉัน เมื่อพวกเขาใช้นักมวยไทยไว้ที่นั่น เราจะเห็นสิ่งนี้ทั้งหมดได้ดีขึ้น อีกคนครับเขาบอกว่าไม่มีอะไร ดูการต่อสู้ระหว่างแอนดี้ฮัก นักคาราเต้และนักสู้มวยไทยในยุค K-1 กัน มันมีแต่การเตะกันอย่างหนัก ต่อมาครับ แน่นอนว่า Kyoukushin เป็นศิลปะการต่อสู้ที่ยาก แต่การพยายามที่จะโดดเด่นกว่ามวยไทยแบบนี้ ถือเป็นความเข้าใจผิดเล็กน้อย จากความคิดเห็นนี้ครับ คนต่อมาเขาตอบว่า เราจะไม่ส่องแสงเหนือกว่าพวกเขา เราต้องการที่จะส่องแสงทั้งหมด อีกคนเข้ามาอธิบายว่า และนี่คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบว่าศิลปะใด ๆ ก็ไม่ได้ดีหรือแย่กว่าในขอบเขตที่เหมาะสม มันขึ้นอยู่กับว่าใครฝึกฝนศิลปะนั้นๆ ในกรณีนี้ผู้ฝึก Kyoukushin แข็งแกร่งกว่า และมีทักษะมากกว่านักมวยไทย ฉันไม่คิดว่านี่พยายามจะบอกว่ามวยไทยแย่กว่า Kyoukushin มันแสดงให้เห็นว่าผู้ฝึกคนนี้ดีกว่า แกร่งกว่าผู้ฝึกอีกคน และนั่นจะเกิดขึ้นกับศิลปะการต่อสู้ทุกประเภท ความคิดเห็นถัดมาครับ สำหรับผู้ที่บอกว่า Kyoukushin แข็งแกร่งกว่ามวยไทย คุณช่วยตอบคำถามของฉันได้ไหมว่าทำไมนักสู้ชาวญี่ปุ่นทุกคนถึงฝึกมวยไทย ฉันแน่ใจว่าไม่มีนักสู้ชาวญี่ปุ่นคนใดเลยที่ไม่เคยฝึกมวยไทย จากความคิดเห็นนี้ครับคนถัดมาเขาบอกว่า และคุณไม่เห็นนักสู้มวยไทยเรียนคาราเต้หรอ ฉันก็สงสัยเหมือนกันนะ ความคิดเห็นต่อมาครับ ผมไม่รู้ว่านักมวยไทยคนนี้ถนัดซ้ายธรรมชาติหรือเปล่า แต่เขาเตะด้วยขาซ้าย ซึ่งปกติแล้วจะเป็นขาที่อ่อนแอ ผมอยากเห็นแบบเดียวกัน แต่นักมวยไทยเตะขาขวา ต่อมาครับ นี่เป็นการจัดฉากที่ไร้สาระมาก นักมวยไทยตัวจริงหักขาทั้งเป็น ไอ้นี่มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเตะยังไง คอมเมนต์ถัดมาบอกว่า ชุดคาราเต้นั้นช่วยดูดซับความเสียหาย ฉันเรียนคาราเต้แล้ว ฉันก็รู้ว่าชุดคาราเต้นั้นเรียกว่าโกง จากความคิดเห็นนี้ครับ คนต่อมาเขาก็เสริมว่า ยิ่งไปกว่านั้นเมื่อนักคาราเต้ถูกเตะ ร่างกายของเขาจะเคลื่อนไหว ซึ่งจะช่วยลดแรงกระแทกได้ ต่อมาปรากฏว่านักมวยไทยซึ่งไม่ค่อยฟิตแต่กลับแต่งตัวดี และเตะด้วยหลังเท้า แปลกไหมล่ะ คนพวกนี้ฝึกซ้อมด้วยการเตะทั้งวัน แล้วในการต่อสู้ก็โดนเตะกี่ครั้ง อย่างน้อยก็ 40 ครั้งหรือเปล่า ใช้สมองคิดเอาเอง ส่วนคนต่อมาเขาก็บอกว่า มวยไทยน่าจะยังเตะไม่เต็มกำลังสำหรับผม ความคิดเห็นต่อมาครับ คนนี้มีโปรไฟล์ที่น่าจะเป็นครูสอนมวยไทยนะครับ เขาบอกว่า Kyoukushin จะชนะการแข่งขันโง่ๆพวกนี้ ส่วนใหญ่มวยไทยไม่ได้ฝึกปรับสภาพร่างกายแบบนักสู้ Kyoukushin ทำ การแข่งขันนี้เป็นเหมือนคลาสปรับสภาพร่างกายที่พวกเขาทำกันทุกวัน แล้วคอมเมนต์สุดท้ายครับ คนนี้เขาบอกว่า นั่นไม่ใช่การแสดงที่ดีของนักกีฬาทั้งสองประเภท ความท้าทายไม่น่าจะเป็นการโดนเตะขา ต่อไปก็ต้องเป็นการต่อยหน้า แล้วก็ยืนเฉยๆ และทั้งหมดนี้ครับท่านผู้ชมครับ ก็เป็นคอมเมนต์ของชาวต่างชาติที่ได้เข้ามาอธิบาย ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อศิลปะการต่อสู้ทั้งสองประเภทนะครับ ถ้าหากไปเซิร์ชดูใน YouTube ที่เป็นการต่อสู้ระหว่างคาราเต้สาย Kyoukushin กับมวยไทย ก็จะเห็นนะครับว่ามวยไทยนั้นสามารถน็อกคาราเต้ได้อย่างง่ายดาย สำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมรับชมรับฟังแล้วมีความคิดเห็นกันอย่างไรก็คอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ หากข้อมูลในการแปลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับแอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ